ไปค่ะไปออกกองถ่ายกันค่ะ วันนี้นะคะป้าไปถ่ายซีรีส์เรื่อง Still Water นะคะ นั่งรถมา สอง ชั่วโมงกว่าเลยวันนี้ไกลสุดๆ เข้าป่าเข้าเขา เราก็จะทำการแต่งหน้าแต่งตัวกันกลางแจ้งแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยปันก็ต้องโบกกันแดดแล้วก็โบกแป้งฝุ่นเยอะๆแบบนี้เลย ต่อไปเราก็จะเดินทางกันไปหน้าเซตนะคะ นี่เลยค่ะ มีคุณพี่นั่งมอเตอร์ไซค์มาส่งเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินไกล หน้าเซตเราก็คือค่อนข้างที่จะไกลกลางแจ้งกลางแดดแบบนี้ ทุกคนจะต้องเอาพัดลมมาเป่าเพราะยายปันขี้ร้อนสุดๆจ้านี่ไม่ได้แกล้งกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ขอเบรกทานข้าวแป๊บหนึ่งนี่เลยค่ะ เขาจะมีอกไก่ปรุงสุกพร้อมทานแล้วเราจะได้มั่นใจเลยว่าเราจะมีโปรตีนถึงในแต่ละวันนะคะ เราก็จะกินข้าวของเราแล้วก็กินข้าวกองไปด้วยดูสิซิปแตกตลอดไป เสร็จแล้วก็ขอเดินย่อยไปหน้าเซตหน่อย
ครีมกันแดดเข้าได้นะตอนเนี้ย ใช่
คือเรียกว่าแดดเผาแดดผลาญอากาศร้อนสุดๆเนี่ยหน้าเซตคืออยู่กันแบบนี้จริงๆนะคะ ไม่มีพัดลมนี่คืออยู่ไม่ได้เลยนะมรณะจริง ๆ แต่พูดได้เลยว่าทุกคนก็คือสู้แดดสู้แสงจริง ๆนะคะ ถ่ายทำกันทั้งวันเลยทีมงานก็คือแข็งแรงเป๊ะสุดๆกันทุกคนเลยเรียกว่าถ่ายกันจนดึกเลยค่ะเบรกกินข้าวตรงนั้นเลยแล้วก็เรียกว่าทุกคนก็คือนั่งกินขนมกันหน้ามอนิเตอร์ กินนู่นกินนี่อะเสร็จแล้วปุ๊บยายปันปันถ่ายเสร็จแล้วสิ่งแรกที่ปันทำเลยนะคะ ก็คือไปล้างหน้าที่ห้องน้ำกันเลยแล้วก็กินขนมอีกนิดนึงแล้วก็ทำการเดินทางกลับบ้านกันจ้าถึงบ้านก็เที่ยงคืนกว่า